มาแล้วค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการสโมสรติดจอในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นงาน DIY ค่ะ แล้วก็อย่างที่เราได้บอกไปเครื่องประดับที่คุณสาวๆขาดไม่ได้ก็คือสร้อยคอนั่นเองวันนี้คอโล่งมาก จะมาหาสร้อยคอแถวนี้เนี่ยแหละ วันนี้นะคะ เรามีวิธีการทำที่ไม่ยากเลยอ้ออืม
ใช่นะคะ ใครที่อยากจะรู้นะคะ เป็นใครไปไม่ได้ที่จะมาสอนเราในเรื่องของ
ค่ะ
DIY ขอต้อนรับพี่ฮู้นะคะนรุตะเลิศอุตสาหกุล สวัสดีค่ะพี่ฮู
สวัสดีจ้
สวัสดีค่
้
า สวัสดีจ้า
เจอกันเป็นประจำเล่
ะนี
ใช่แล้ว
ยนะคะ ทุกวันจันทร์แบบนี้วันนี้เห็นบอกว่านะคะ เห็นคอน้องทั้งสองคนโล่ง ก็เลยอยากจะทำเรื่องของ
มาก
จากสร้อยคอหรือกำไลข้อมือ
เป็นสร้อย
อ๋
ก็ได้หมดเลยนะฮะ
อืม ได้หมดเลย
อเก๋มากอ่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ
ง่ายมากเลยหลายคนหรือสาวสำนักงานนะฮะจะคุ้นหน้าคุ้น
ค่ะ
อืม
ตากับเจ้านี่มากเลย
คลิป
คลิปหนีบกระดาษนี่แหละ
ค่ะ อ่
มีอยู่เต็
อืม
า
มไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่นะคะ
แต่คราวนี้เลือกสีสวยๆมาด้วยก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีหลากหลายเนาะ
อืม
ถ้าเป็นแบบเป็นสีรุ้งสีอะไรต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราจะมาทำตัวสร้อยคอเพราะ
ไม่ใช่คลิปแบบคลิปคลิปโปใช่ไหมคะ ไม่ใช่คลิปโปใช่ไหมอัน
ไม่ใช
ไม่ใช่
นี้เป็นคลิปปกตินะคะคุณพี่นะคะสามารถหาซื้อได้
่ค่ะ เป็นคลิปอย่างนี้
อ่า
ปกติคือมันจะมีสีเงินสีอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้เอาสีสันสดใสหน่อยแล้วกันใช่ไหมคะ
ใช่ก็แล้วแต่สไตล์ที่อาจจะมีเป็นสีเงินสีทองก็กลายเป็นสร้อยที่มันเป็นสีทองทองเงิน
อื
ร็อกเกอร์อย่างเงี้ย
เงิน
ม
เป็นร็อก
อ่า
ก็ได
เกอร์เออ
ล็อกล็อกได้เหมือนกัน
้อ่า เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะคะ
อืม
อุปกรณ์ก็คือมีแค่คลิปเนี่ยแหละ เป็นคลิปสีสันสดใสนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวิธีการทำเนี่ยสิ ทำยังไงคะพี่ฮู้
ใช่
ง่ายมากฮะใช้จินตนาการใช้ความคิดสร้างสรรค์
อืม
ค่ะ
โอ้โห
อันนี้
เอาเลยเอาเลยวันนี้อยากจะได้สร้อยสักเส้นหนึ่งค่ะ
บรรเจิดแน่นอนนะคะ
เดี๋ยว
โล่ง
เออ
มาช่วยกันทำเลยได้
มาก อ่า ยังไงดีคะ
ได้ค่ะ
อ่า
อ่ะ อันนี้คือแบบที่เสร็จแล้วคืออันนี้ใช่ไหมคะ
จะมีอุปกรณ์ใช่มีตัวอย่างที่เสร็จแล้ว
อันนี้เป็นอุปกรณ์
อืม
หลายคนคิดว่าตัวคลิปหนีบกระดาษเนี่ยมันก็คือ ก็หน้าตาเป็นคลิปอะแล้วยังไง
ใช
จริงๆมัน่สามารถที่จะดัดแปลงครับดัดแปลงรูป
Adapt apply
ค่ะ
ทรงมันถ้าเราดัดรูปทรงมันให้มันโค้ง
ได้ ค่ะ
อ่า เป็นแบบนี้
อ่ะโค้ง อ่ะสมมติดัด
เป็นเหมือนตัวลูกศรอย่างนี้
อ๋อเอาแค่
อ๋
อ่า
นี้เสร็จแล้ว
อ
เราก็สามารถที่จะ
คือหนึ่งตัว
adapt รูปทรงมันแล้วกลายเป็นสร้อยคอหน้าตาแปลกๆได้
ค่ะ
อ่า
อ่า
อ๋อเก๋นะ เป็นตัว วี เลยอะ
นี
เป็นตัว V ห่รือว่าประกอบกันใช่
เป็นหัวใจ
อ่
ฮะ
หัวใจสอง
า
มันก็จะออกมาเป็นรูปทรงเป็นสร้อยคล้ายๆแบบนี้ได้
ดวง
เป็นตุ้มหูก็ได้
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็น
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ตุ้มหูใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้เป็นสร้อยได้เหมือนกัน อันนี้อย่างแรกที่บิดมาให้เป็น่
ใช
ให้เป็นตัวคล้ายๆกับลูกศรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ลูกศรใช่
อืมเก๋
เหมือนปกติเราอาจจะแบบเหมือน ถ้าเผื่อว่าเราใช้แบบเดิมๆเราอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าอันนี้ปรับออกมาให้มันดูแตกต่างออกไป
ให้รูปทรงที่มันแตกต่างออกไป
อ่านะคะ
นี่ อ่ะเมื่อกี้เราได้บิดไปแล้วนะคะ ก็คือลักษณะก็จะเป็นหัวใจ
ใช่
คราวนี้ก็อาจจะเป็น
อืม
โอ้ คล้ายๆมือเลยอะนิ้ว
เอ้ย เออ
อืม
อันนี้ก็เป็นลูกศรได้เหมือนกัน
อ๋อ เป็นลูกศรด้วย
เออนี่
แล้วแต่นะคะเกิดสมมติว่าจะทำเป็นลูกศรก็ได้
ใช่ไหม
จะทำเป็นโอ้
ค่ะ อันนี้แบบแดงเหลืองเหมือนเราเลยนะอูนะ
ได
ใช่แล้ว
อูแดงอ้อเหลืองงี้
้ อ่ะ ทีนี้
อ่ะ แล้วไงต่อคะเอาใส่เข้าไป
มีอะไรอีกบ้างคะพี่ฮู
แบบต่อไปก็คือ
ในนี้
ใช่
ค่ะ
เราก็ร้อยไปเป็นร้อยไปเรื่อยๆครับ
อือหือ
สอนเอาลองทำตามก็ได้
อ่า นี่อ้อ
อ่ะ
จริงๆไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะแค่เราใส่เข้าไปนี้
เริ่มแล้ว ค่ะ นี่อ้อเริ่มแล้ว
มันก็จะกลายเป็นข้อ
จริงๆแล้วการการทำอย่างเงี้ยง่ายที่สุดแล้วนะคะ ลองทำดูแล้วกัน
ใช่
แต่ถ้าเกิดอุ๊ไม่ชอบแบบธรรมดาอุ๊จะเอาเป็นหัวใจ
ใช่
เราก็มีแต่ที่เหลือเนี่ยคือจินตนาการของแต่ละคนแล้วแหละว่าเราจะประกอบ่
special ใช
ค่ะ
มันให้การร้อยตัวสร้อยเนี่ยมันมีความน่าสนใจยังไงได้บ้าง
อืมพี่
อ
นะครับ
ฮู้ทีนี้แอบเห็นเทปกาวด้วย
ืม
อันนี้มันทำอะไรอะคะไอตัวเทปกาวอันนี้
ตัวเทปกาวมันจะมีเป็นไอเดียตัวนี้ครับ อย่างที่พี่ร้อยเป็นตัวรัสร้อยเก้รัสต้าหน่อย
โอเรเก้มากเลยค่ะ
อ๋
ใช่ไหม
เออ เก๋ตรง
อ
สังเกตว่าตัวนี้มันจะมีเป็นข้อต่อต่อเข้ามาตรงนึงแล้วก็แยกออกมาเป็นสี่อัน
นี้แหละ อ๋อ อ๋อเป็นสามเหลี่ยม
แล้วก็มาเป็นอันเดียวกัน แล้วก็แยกเป็นสามอันไปเรื่อยๆ
อื
ตัวนี้
ม
เราใช้ตัวเทปกาวนะครับพันพันที่ส่วนของสีเหลือง
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปครับ
ค่ะ เอฟเฟกต์กระจาย
อืม
เพื่อที่จะล็อกล็อกไม่ให้ล็อกไม่ให้ตัวนี้มันเลื่อนไปเลื่อนมา
นะคะ
อ
ค่ะ
มันก็เป็นอีกเทคนิคนึงอ่ะเดี๋ยว
ืม
เอออ่ะลองดูลองดู
ลองเอาตัวนี้ใส่เข้าไปดู
เออ ดูเป็นเรเก้จริงๆอันนั้นน่ะ
อ่ะลองดูอ่ะอันนี้อันนี้
อ่า อันนี้คุณผู้ชมสามารถทำเองกันได้เลยนะคะ
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
เรา
ที่สำคัญเนี่ยทำไม่ยากด้วย
ใช
เราก็ใช้ตัว่ นี้ร้อยลงไปอ่ะ
คืออุปกรณ์มีแค่สองอย่างเท่านั้นเอง ถ้าเผื่อว่าเราแบบเหมือนทำเป็นเทปกาวอย่างนี้แต่ว่าเราอาจจะเป็นเทปกาวลายๆอย่างนี้ก็ได้นะพี่ฮูเนอะ
ใช่ เทปกาวลายๆใช่จะมีเป็นเทปลาย polka dot น่ารักน่ารักใช่ไหมครั่บ
ใช นะคะ เดี๋ยวนี้หาซื้อได้ง่ายๆด้วย
เราก็ใช้เทปพันเข้าไปแค่นี้เองเอาหน้ากว้างให้มันพอดีกับตัว
อ่า ค่ะ
ตัวคลิปหนีบกระดาษของเรา
อ่าเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าพี่ฮูยก
ลายมันอาจจะอ่า
สีสันก็เลือกได้เนาะถ้าเกิดคุณชอบสี
โอเค
พันเข้าไป
อะไรนะคะก็เลือกได้ตามใจชอบเลย
ใช่แล้ว
อืม
นี่
จะเล่นสีสลับลายต่างๆก็ได้
ทีนี้ถ้าทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมนี่ทำไงคะพี่ฮูสมมุติตัวนี้ปุ๊บอ่า
ให้งานมันดูสดใส ทำให้ดูอ่าโอเคแล้วก็ใช้วิธี
เสร็จมาปุ๊บ ตัวเล็ก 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 สีเขียวนะคะ
มันก็จะ พันง่ายๆอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อืม
ทำเป็นสองแฉกนี้
อ๋อ
อ่า
เห็นหรือเปล่าคุณผู้ชมส่วนพี่ฮูอย่างนี้
นะครับ อ่า
ค่ะ อ่าฮะ
ทำ แล้วก็เอากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
อ่า โอเคมาบรรจบกันใหม่
แต่ตรง ตรงที่ประจบกันเนี่ยนะฮะเราก็ใช้ตัวเนี้ย
ค่ะ คล้องเข้าไป
คล้องเข้าไปคล้องเข้าไปแบบนี้ตรงกลางระหว่างสองอันให้มันล็อก
อ่า เห็นไหมเอ่ย เ
อ
มันก็จะกลายเป็นหน้าตา
ื
ออ
แบบนี้มันจะมันจะกลายเป็นบิดบิดแล้วมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยม
ม
สามเหลี่ยม
อ่
เออมัน
เออง่ายมากเลยอะค่ะ
า
พอพอรูปทรงแบบนี้ปุ๊บมันมันดูไม่เป็นคลิปเลยเนาะ
เออ
ใช่มันก็ลืมไปว่าเป็นคลิปดูจากไกลๆแล้วก็จะดูเป็นสร้อยสวยๆใช่
ถ้ามองไกลๆใช่ใช่อ่ะลองดู เดี๋ยวอีฮูทำเลย
เอ๊ะเป็น
นี่
ค่ะ
ข้อมือด้วยก็ได
ได้
้
ใช่เป็นข้อมือก็ได้ใช่แล้ว
น้องขอ ลักลอบอัญมณีแป๊บหนึ่ง
อ่ะสมมุติถ้าเราทำเป็นจริงๆจากชิ้นนี้ชิ้นเดียวเราทำ adapt ไปหลายอย่างได้เป็นข้อมือแล้วก็แค่เอาคลิปตัวนี้มา
สั้นกว่านี้นิดนึง
ซ่อนเข้าไปตรงนี้
ค่ะ
อ่าหนีบเข้าไปในนี้เลย
อือหือ
ปึ๊บ
ฟึบมันก็จะกลายเป็นสร้อยข้อมือแบบที่มีโซ่ห้อยออกมานิดนึงแล้วมาพันกับอีกแขนข้างหนึ่ง
เออเบาๆอ่ะอันนี้เป็นปลอกคอ
โอ๊ยตายละอันนี้ก็กลายเป็นแบบโดนจับเลยทีเดียว
ใช่
แต่ว่าเราจะแปลงแค่นี้ฮะจะถอดตัวนี้ออกมา
อันนี้ อ่าโอเคแต่ทีนี้เดี๋ยวอ้อลองแกะ
ให้กลายเป็นให้กลายเป็นสร้อยแบบมีอะไรห้อยๆออกมานิดนึง
อ่าฮะ
เออดูเ
อันนี้
ก็ได้
ก๋ๆเนาะ
อาจจะทำเป็นซ้อเป็นเป็นสร้อยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะ
แต่ว่าต้องทำยาวกว่านี้นิดนึงแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลย
จริงๆพอดีคอก็ได้นะเมื่อกี้นี้ก็ใส่ได้ละ
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะ เออเลิศอะไกลๆแล้วมันดูแบบสีสันสดใส
ใช่ไหม สีสันมันสดใสอยู่ที่การเลือกสีสัน
เออก็เข้ากับชุดเธอด้วยนะ
เออใช่
ใช่ใช่ใช่
เออ
นะคะ ของเธอล่ะ ของเธอล่
อ่
ฉันกำลั
ะ
า
งทำอยู่เป็นรูปหัวใจ
รูป
เออ เก๋ไหม
รูปลูก
คือถามจริงๆแล้ว
ล่ะ
ศร
มันราคามันถูกมากแล้วคือเราทำได้เลยคือไม่นานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะกระปุกนึงที่เราซื้อมาก็มีเป็นร้อยอันก็ตกแค่สิบห้าบาทหรือสิบบาทเอง
อืม
โหคุ้ม
บางทีไม่ต้องซื้อ
เราทำได้เยอะแยะ
มาก
ก็ได้ซื้อที่ออฟฟิศเอ่อขโมยที่ออฟฟิศมาเลย
มากมาย ขโมยค่อยๆเก็บมาหรือว่าจริงๆอ่าเราสามารถที่จะมาแล้วมันเบื่อแล้วสมมติเราเบื่ออันนี้เราก็ถอดออกมาแล้วก็ประกอบใหม่
เนาะ
กลายเป็น
เออ
ทำได้หลายอย่าง
สร้อยอื่นๆเป็นหน้าตาแปลกๆได้อีกเยอะแยะเลยอ่า
เลิศเลิศเลิศอันนี้กำลังทำ
อ่าทีนี้ให้พี่อูสาพี่อูสาธิตอย่างอื่นอีกบ้างดีกว่า
ได้
นอกจากแบบเมื่อ
อืม
มันจะมี
กี้เป็นเรเก้กันแล้ว
นอกจากเป็นเลกเก้ธรรมดาเราอาจจะทำต่อให้มันกลายเป็นหัวหัวสร้อยก็ได้
เป็นจี้คล้ายๆ choker อย่างนี้เห็นไหมเอ่ย
อ่าเป็นจี้เห็นไหม
อืม
เราต่อที่ยื่นออกมาฮะให้กลายเป็นสามเหลี่ยม
คะ อือหือ
แล้วก็ห้อยสีชมพูนิดนึงให้มันเป็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อยอย่างนี้
เออ นะคะ
อ่ามันก็ได้เป็นดีไซน์ไปเรื่อย
อืม
คือจริงๆถ้าเผื่อว่าเราเอาอะไรมาแบบเหมือนเติมนิดนึงก็สามารถที่จะเปลี่ยน
น่ารักน่ารัก
ๆจะดูเก๋ขึ้นแล้ว
ได้แล้ว อันนี้คล้ายๆกับหอไอเฟลนิดนึงนะ
อืม
<laughs> เออ ดูสวยไปอีกแบบนะคะคุณผู้ชม สามารถที่จะทำตามได้เลยเพราะว่าแบบเหมือนมันไม่ต้องพึ่งอะไรน้องๆ หนูๆ ก็ทำได้
ใช่อยู่
มันดูเพลินดีเนาะแล้วทำให้เรามีสมา
อยู่ที่จินตนาการจริง
เออมีสมาธิขึ้นด้วย ลองดูแล้วกันนะคะ
ใช่
แล้วก็ใครที่ฝากไว้ช่องทางนะคะของเรา Facebook เลยค่ะ
ๆครับผม
นอกจากสร้อยคอแบบนี้แล้วนะคะ คุณอยากจะให้พี่ฮู้สาธิตเรื่องอะไร ก็สามารถที่จะเข้าไป
อืม
add friend กันก่อนได้นะคะ แล้วก็ฝากข้อความกันได้ จริงๆ พี่ฮู้มี Facebook ของพี่ฮู้ด้วยนะ
ใช่ฮะเข้ามาติดตามได้ใน
อ่า
Facebook Who DIY ครับ H O
ค่ะ ใช่แล้ว
เออ
O แล้วก็ ดี ไอ วาย ฮะ
อืม
ตามเข้ามาพูดคุยแล้วก็ดูไอเดียต่างๆที่เราเคยสอนกันไปนี้ได้เลย
ค่ะรวมไปถึงใครที่อยากจะให้พี่ฮู้สอนทำอะไรนะคะ
ใช่แล้ว
หรือว่าในเรื่องของ ดี ไอ วาย แปลกๆ พี่ฮู้ก็สามารถที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมได้เป็นประจำวันจันทร์แบบนี้ด้วย
ยินดีมากๆเลย
อ่าอันนี้พี่ฮู้กำลังทำอะไรคะนั่นอะ
กำลังคิดต่อเพิ่มจากอันนี้คือแทนที่เรา
อ่ะโอเคนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่าได้หนึ่งสร้อย่แล้ว
นี
โอ้โห
ได้สร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เก๋
นี่เข้าเข้ากับเข้าแอบเข้ากับชุด
ๆเอ็
เออ
เออ
นทำเองหรือเปล่าอันนี้
ได้อยู่
ทำเองสิคะ
จริงเห
ทำไม
คุณพี่
รอจ๊ะ
ทำเร็วจัง ฉันทำตั้งนานได้แค่นี้เอง
อ่านะคะเออ
อื
นี่เบาๆ
ม
น้องๆ หนูๆ คือคิดถึงไอ้ตัวโซ่ที่เราใช้เล่นหมากเก็บ ตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่ใช่
เรายังมีวัยเด็กนะคะ เป็นแบบหมากเก็บอะไรอย่างงี้มาต่อต่อต่อกันอย่างงี้ได้เหมือนกัน
<laughs> แล้วก็ประกอบใช่แล้ว
คืออ้อแอบเห็นแบบเหมือนเขาเอาพวกของเล่นคล้ายๆโบราณอย่างนี้หรือว่าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมาขายราคาแพงด้วยนะพี่ฮูตามที่สวนจตุจักรก็มีนะคะ
เออ
แต่มันจะ
ใช่
อืม
เหมือนการขายไอเดีย แค่ขายไอเดียคือราคามันก็
ขายไอเดียมากกว่า
up ขึ้นมาแล้วนะคะ
ใช่ อันนี้ฮะพี่ของพี่ฮู้
อันนี้ง่ายๆเลย
adapt จากอันนี้มาเมื่อกี้เราดัด
ค่ะ
จาก
ค่ะ
จากตัวลวดธรรมดาแล้ว
อ่า
เราดัด
เป็นยังไงเอ่ย
ดัดออกมา
อือหือ
ดึงออกมาฮะดึงออกมา
ค่ะ
อืม
แล้วให้มันกลายเป็น
ดึงแล้วไงต่ออ่า
ให้มันกลายเป็นแบบนี้
แค่นี้
แล้วก็มาคล้องต่อไปเรื่อย
เออ
มันก็กลายเป็นสร้อยทรงแปลกๆได้
เออ ได้ได้
อ๋อ
นะ
ได้อยู่ได้อยู่
ก็จะเป็นอีกรูปทรงหนึ่ง
ใช่ จริงๆนี่
จริงๆ แฟชั่นมันก็ไม่ได้จำกัดเนาะ
สนุกฮะ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ
อืม
จินตนาการของเราเลย
สามารถเออจินตนาการยังไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซูม
เธอจะทำเป็นต่างหูใช่ไหม
เป็นตัง
ทำเป็นต่างหูอยู่
เธอเริ่มจะเป็นเด็กอีกครั้งแล้วนะอ้อนะ
นะ
ฉันกำลังอยู่อ๋อ
เออ เนี่ยแหละ
ได้อยู่นะคะ
อืม
อืมอย่างนี้
จริงๆอันนี้เนี่ยพี่วู
ครับผม
เออเด็กๆเล็กๆก็สามารถทำกันได้เลยนะเขาก็จะสนุกเอออนุบงอนุบาลอย่างนี้นะคะ
ใช่เป็นไอเดียสนุกๆฮะ บางบางคนจะดัดให้มันกลายเป็นดัดฟอร์มให้มันกลายเป็นหุ่นยนต์เป็นตุ๊กตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้มากมายเลย
ใช่
ไม่มีคู่ไม่มีแบบอุปกรณ์อะไรที่เป็นอันตรายเลยคือคุณพ่อคุณแม่สามารถ
เห็นไหม ใช่แล้ว
นี่ไง
ที่จะพาน้องเสริมสร้างจินตนาการได้ด้วยอ่ะอูก็เข้ากับชุดนะได้อยู
นี่สิ
เก๋ไหม่ล่ะ
เอ อ
เห็นไหมเนี่ยของพี่ฮู้
เออเดี๋ยวเปิดไหล่ก่อน
ได้ได้ได้
เริ่มดัดก็จะกลายเป็นแบบ
นี่
งานอาร์ตขึ้นมาแบบห้อยบน
อ่านะคะ
เป็นสร้อยคอที่ดู art art ดูแบบ
เอออันนี้ก็ได้
อืม
เออ
คือของทุกอย่างเนี่ยอยู่ใกล้ตัวคุณหมดเลยสังเกตว่าพี่ฮูจะทำของที่อยู่ในบ้านคือวิ่งไปหยิบมาคือชมรายการของเรา
ใช่เราอยากจะเลือกของที่ดูใกล้ๆตัวแล้วทุกคนสามารถทำตามได้นะ
ใช่ ใช่
อืม
นะคะ คืออยู่ที่ไอเดียของคุณแล้วก็อยู่ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าความคิดสร้างสรรค์ด้วยว่าเราแบบเหมือนมีจินตนาการมากน้อยแค่ไหน
ใช่
สามารถที่จะทำเป็นอาชีพแล้วก็บางทีเป็นงานอดิเรกก็ได้เหมือนกัน
ใช่
ใช่พี่ฮู้จริงๆแล้วนอกจากคลิปอย่างเงี้ยทำสร้อยคอก่อนหน้านี้นอกจากคลิปแล้วเนี่ยอย่างอื่นสามารถนำมาทำได้ด้วยไหมคะมีอะไรบ้างที่สามารถทำได้
อันนี้อย่างพี่ฮูดอ่ะแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดเรามองจากตรงนี้บางทีเราอาจจะใช้พวกเอ่อลวดลวดที่เป็นใช้งานอย่างอื่นก็ได้ฮะบางทีถ้าเกิดเรามองจากอันนี้สมมติเรามองแค่สเกลเล็กๆเป็นเหมือนกับสร้อยคอใช่ไหมพ่อมองสเกลใหญ่ขึ้นสมมติถ้าเราใช้ไม้แขวนเสื้อแทนที่เป็นสีสดๆอย่างนี้เหมือนกันแต่ดัดให้กลายเป็นฟอร์มอ่ะถ้ามองตรงนี้อาจจะกลายเป็น
อืม ค่ะ ใช อืม ค่ะ
อืม
mobile แบบแขวนเป็น chandelier เป็น
อ๋
เออ
โคมไฟเก๋ๆนะฮะมันก็มันก็ได้เหมือนกันถ้าเราทำสเกลที่มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้ ดี ไอวาย
อืม
หรือว่าของตกแต่งบ้านเนี่ยมันเป็นการขายไอเดียที่แปลกๆ ใหม่ๆตลอดคือไม่ใช่ว่าแค่บางทีเรามองข้ามไป
ใช่แล้ว
คือของเล็กๆ น้อยๆราคาถูกแต่มันสามารถเอามาแบบ
อืม
decorate บ้านของเราได้เหมือนกัน
แล้วมันเก๋นะเวลาใครมาที่บ้านเราอ่า
อันนี้ก็เหมือนกัน อะเล
เออจะ
เห็นไหมเริ่มเริ่มมีไอเดียแล้วเริ่มมาคาดผงคาด
โอ๊ยตายแล้วเก๋ไหมล่ะ
เซ
ผม
เลอร์มูนนะ
อ่า
เออเป็นไงล่ะ
มันเข้ากับชุดพอดีเลยเหลืองน้ำเงินใช่ไหม
เออ ใช่ไหมคะตั้งใจนิดนึงเอ
เออได้อยู่นะ
อืม
อ นี่
นี่ไม่ยากเลย
อ่ะของพี่ ของพี่ฮูเรกเก้แล้วกันอ่ะ
อ่าได้
เป็นเรเก้สไตล์เออ
ได
เออ้
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวขอข้อต่อนิดนึง
โอเคได้
อ่ะเป็นสร้อยคอเลยดีกว่า
คือแล้วแต่แล้วแต่คือเป็นที่คาดผม
แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนี่จริงๆก็เป็นรูปหัวใจเนาะใครจะรู้ว่าทำจากคลิป
แน่
พี่ฮูน้องได้อันใหม่แล้ว
โอ๊ยตายละเริ่มติดผม
นี่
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 เออแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าใช่
เป็น headband นะคะคุณผู้ชมเออ
เออเออเออก็เป็นคาดผมเก๋ๆได้นะ
ได
ใช
สวยดี้งามอยู่
่
นี่ของเพื่อนๆก็ได้เหมือนกัน
เอออ่ะ ไม่โล่งแล้วไงเห็นไหมล่ะ
แล้วเกิดว่าตรงนี้เราสมมติเราคาดแล้วมันจะไม่ค่อยแน่นใช่ไหม
ค่ะ
เราใช้ยางยืดนะครับ
ข้างหลัง
เนาะก็ได
ยางยืดสีสีอ่ะ
้
ค่ะ
พันเข้าไประหว่างร้อยเข้าไประหว่างตัวสายมันใช่ไหม
ค่ะ
คือขอโทษนะคะ ถ้าออกไปไม่ได้บอกว่าเป็นคลิปหนีบกระดาษก็จะไม่มีคนรู้
ก็ไม่รู้ใช่
เออ
ว่ามันคืออะไร แต่ว่านี้คือเป็น headband ปกติแล้ว
ใช่
ที่ใช้
เนี่ยแหละงาน
ถ้าเกิดให้มัน
เออ
DIY ที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็เลือก
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
สีกันได้เลยให้เข้ากับชุดเสื้อผ้านะคะที่สำคัญไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะด้วยนะ
อือฮะ
ใช่แล้ว
ทำเองได้เลยนะคะอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานเก๋ๆนะคะจากพี่ฮู
จ้ะ
อืม นะคะอันนี้พี่ฮูใส่แล้วเหมือนกัน
เออนะคะ
แต่อันนี้ก็สวย
ใช
อันนี้ก็สวยแล้วแต่สีนะคะ
่ เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเราทำกำไลหรือต่างๆเราใช้ยางยืดครับมา
อืม
ค่ะ
ร้อยเข้าไประหว่างตัวสายสร้อยเนี่ยมันก็จะมีความ
ค่ะ อืม
อืม
ยืดหยุ่นได้ใช่ไหม
ใช่
พอเรารัดเข้าไปปุ๊บมันก็จะรัด ข้อมือรัดผมได้รัดอะไร
พอดีเลย ค่ะ
เออก็ได้
ต่างๆได้มันก็เป็น อืม
อืม
ใช่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นงาน DIY แหละที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากๆอย่าลืมนะคะถ้าเกิดคุณเองก็ชื่นชอบสามารถเข้าไปได้เลยที่ Facebook ของพี่ฮู้นะคะไปฝากข้อความไว้เลยว่าอุ๊ยอาทิตย์ก่อนทำสร้อยอาทิตย์
อย่าง
อืม
หน้าขอทำอันนี้ได้ไหมกระโปรงกระเป๋าก็เคยมาแล้วนะ
อ่ายินดีเลย
ใช
คะเอา
่
ฮะ
เป็นว่าติดตามแล้วกันค่ะเพราะว่าเราสรรหาสิ่งดีมาฝากโดยเฉพาะกับพี่ฮู้เนี่ยแหละ
เห็นพี่ฮูบอกว่าใกล้จะเปิดแล้วสำหรับโรงเรียนที่สอนทำ
ค่ะ
ดี ไอวาย
ใช่แล
ใช่ไหมคะพี่
ใช่
้วฮะ
ฮูนะคะอยู่แถวไหนคะสำหรับใครที่อยากจะ
อืม
อยู่แถวรถไฟฟ้าบางจากครับผม
ติดตาม อืม
ค่ะ
ก็ลงรถไฟฟ้าก็ถึงเลย
ถึงเลยใกล้ๆสะดวกด้วย
ใช่
อืม
เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะแวะพาไปเยี่ยมชมกัน
นะคะอยู่ใกล้ๆได้เลย
พาไปกินข้าวด้วยนะคะ
อ่า
ได้
โอ้เป็นไงล่ะอ่ะ
นะคะเอาเป็นว่าติดตามกันให้ได้นะคะใครที่อยากจะมี ดี ไอ วาย เก๋ๆนะคะสำหรับในช่วงนี้วันนี้ก็เป็นในเรื่องของสร้อยไปแล้วหลายๆคนอาจจะมีไอเดียเก๋ๆนำเสนอเข้ามาได้เหมือนกันนะคะส่งเอส
ครับ ใช่แล้ว
เอ็มเอส
อืม
มาบอกเราได้เหมือนกันนะคะ สี่แปดศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์
ค่ะ
พี่อูก็จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาฝากเราตลอดเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ฮู้มากๆเลยนะคะขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณ
ครับ
ค่
มากค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ะ เอาล่ะวันนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยเช่นเคยเลยช่องทางของเราค่ะนอกจาก
อ่ะ
Facebook ของพี่ฮู้แล้วนะคะยังมี Facebook ของสโมสรติดจอเนอะยังไงเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆเป็นเพื่อนกับเราได้นะคะที่
อืม ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ สแลช สโมสรติดจอนั่นเองค่ะ
หนึ่งชั่วโมงหมดลงแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะทำสร้อยคอกันต่อนะคะยังไงกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงถึงห้าโมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย